สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมวันนี้มาอัพสต็อกนะของคลิปวิดีโอช่องโอกระบะมือสองมินบุรีนะผมวันนี้เลยนะเป็นกระบะคันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยนะใครกำลังหา4ประตูยกสูงแบรนด์ Isuzu นะผมคันนี้มาแล้วนะคุณพี่นะคันนี้มาแล้วมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะผมตัว 1.9 ZP ปี 2022 นะผมคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นเลยนะผมราคาตั้งขายอยู่ 729,000 เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะมาด้วยสีขาวแบบนี้เลยขาวมุกด้วยนะครับผม โอ้โหนานๆทีจะมีแบบนี้นะเข้ามาหรือว่านานๆทีจะมีคันแบบนี้หลุดจองนะครับผมคันนี้เหมือนลูกค้านะเขาสนใจนะไปทางน้องแดงนะผมน่าจะไปทางป้ายแดงเลยทิ้งน้องคนนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะถ้าใครกำลังหาอยู่ก็ รีบติดต่อผมผ่านเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โอรวมกระบะมือ2มินบุรีด้วยนะครับผมหรือว่าติดตามผมได้ที่ช่อง TikTok โอเพชรยนต์พิมพ์ภาษาไทยไปเลยนะครับผมหรือติดต่อผมโดยตรงได้นะด้านล่างนะผมเบอร์โทรด้านล่างหรือ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาดูนะผมทุกซอกทุกมุมกันเลยนะผมตัวนี้นะไฟหน้านะผมได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะตัวนี้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้พร้อมแล้วนะครับผม ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะไฟตัดหมอกมีให้พร้อมทั้งหมดเลยนะครับผมกันชนด้านหน้าก็สีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ สวยงามนะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆเลยนะผมกระจังด้านหน้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวโครเมียมนะเป็นตัวโครเมียมสีเทานะสลับสีดำเงาแบบนี้นะผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะ กริบเลยนะผมสำหรับตัวนี้นะกริบเลยส่วนฝากระโปรงตัวนี้สันเหลี่ยมสันคมมีครบนะผมสีขาวนวลๆแบบนี้เลย สีเดิมๆนะครับผมสีตัวนี้นะไม่มีเปลี่ยนไม่มีทำอะไรมาเลยนะ ส่วนซุ้มล้อนะครับผมนี่จัดหนักจัดเต็มนะ สวยงามนะครับ ตัวนี้แม็กเดิมโรงงานนะคุณพี่แม็กเดิมโรงงาน เบอร์18นะผม18นิ้วแบบนี้เลยยางตัวนี้ได้เป็นยางแน่นๆนะ น่าจะเป็นยางตัวเดสโตนนะผมเดสโตนปี23นะครับนี่ สวยงาม โลโก้อีซูซุยังมีครบเลยนะส่วนด้านในซุ้มล้อก็ นี่เดิมๆทั้งหมดนะผม ซุ้มล้อเดิมๆนะ สวยงามนะผมแล้วก็ตัวดอกยางต่างๆก็ยังอยู่ครบทั้งหมดเลยคุณพี่ ดอกยางแน่นๆเต็มๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ โครงสร้างด้านข้างนะโลโก้ Highlander ก็ยังอยู่ครบกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ให้พร้อมเลยตัวนี้นะผมเช็คแล้วนะแล้วก็ตรวจ สภาพรถแล้วนะผมจากชิคนะจากบริษัทชิคนำเข้าจากเยอรมนีได้5ดาวเต็มนะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้ให้นะผมจากบริษัทชิคคันนี้บอกเลยรับประกันโครงสร้างเดิมๆ5ดาวเต็มเลยนะครับผมส่วนกระจกรอบคันนะตัวนี้เป็นเดิมแท้ของ Isuzu ทั้งหมดนะผมด้ามจับประตูด้านข้างเป็นโครเมียมแท้เลย เป็นกุญแจ keyless นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นประตูเปิดระบบ keyless แบบนี้เลย แล้วก็สันเหลี่ยมสันคมต่างๆ อยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมให้ดูโครงสร้างของเสา B ก่อนนะครับ นี่เสา B ตัวน็อตต่างๆ อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ไม่มีแกะไม่มีถอดนะผมไม่มีขยับและก็ไม่มีพ่นสีนะครับ เสา A เหมือนกันคุณพี่ นี่ สวยงามมากนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้เปิดประตูมากลิ่นใหม่ฮึบเลย อ่ะนี่ ตัวประตู แผงประตูด้านหลังนะครับผมแผงประตูด้านหลังนี่ก็ งามกริบเหมือนกันคุณพี่นี่แผงประตูสวยๆงามๆแบบนี้เลย ระบบล็อกเด็กก็มีเหมือนกันนะผมนี่เป็นปุ่มบล็อกล็อกเด็ก นี่ซีลกาวนะผมตรงเม็ดอาร์คต่างๆนะผมอยู่ด้านข้างประตูก็เดิมเช่นกันนะผม โอ้โหคันนี้บอกเลยโครงสร้างเดิมนะคุณพี่ใครมีงบประมาณนะ ไม่ถึง 800,000 คุณพี่ได้กระบะแบบงามๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะสันเหลี่ยมสันคมนะมาด้านหลังนะผมตัวนี้ไฟท้ายก็เป็นไฟเดิมแบบนี้เลย โลโก้ Isuzu D-Max ก็มีให้แล้วเหมือนกันนะผมตัวนี้เป็นโลโก้ ZP นี่ตัว นี่ DDI แบบนี้มีให้ครบแล้วนะครับ มากับป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 1849 ทะเบียนสวยเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะมีกล้องถอยให้พร้อมนะครับนี่กล้องถอยมีให้พร้อมนะ ชัดเจนแน่นอนนะ กล้องถอยเชื่อมต่อกับจอกลางด้านหน้านะผมของตัวรถคือจัดหนักจัดเต็มเลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดตัวด้านท้ายให้ดูนะผมตัวนี้กระบะนะผมโครงสร้างเดิมแน่นอนคุณพี่ นี่ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ตัวน็อตต่างๆนะผมอยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับนะนี่ แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะผมสีดำแบบนี้ สวยงามแม็กไลเนอร์นะผมตรงลายเขาลวดลายของเขานะผมยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ นี่แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับนี่ตัวเม็ดอาร์คนะ ตัวน็อตนะครับ เดิมหมด นี่ใครหากระบะสี่ประตูยกสูงไว้ใช้งานนะโอ้โหบอกเลยว่ากริบเลยคุณพี่ กริบหมดนะครับผมนี่สวยงามคันนี้ราคาเบาๆคุณพี่ราคาไม่แรงเลยนะ 729,000 เท่านั้นเอง ใครอยากได้ฟรีดาวน์คุณพี่มาได้เลยนะ มาได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะครับ สวยมากนะ สวยมากกระบะสี่ประตูผ่อนประมาณเนี่ยคือโอเคแล้ว ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปี 2.29 นะครับผมใครอยากผ่อนที่แบบปีเดียวจบคุณพี่มีให้นะ เริ่มต้นที่ 1 ปีนะครับผม ดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้เลย แผงประตูคนขับตรงนี้นะผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกต่างๆ ปรับเป็นระบบ ออโต้ทั้งหมดนะครับผมสวยงามจริงๆนะ และก็อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผมจะสตาร์ทให้ชมกันนะ ไม่พกกุญแจ <laughs> นี่สตาร์ทให้ชมกันนะอาจจะได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆนะคุณพี่นะ โอเค ตัวนี้นะผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะผมบวกกับตัว cruise control มาให้พร้อมเลยนะนี่สวยงามนะครับผมพวงมาลัยคือไม่มีลอกไม่มีด้านนะ พวงมาลัยเดิมๆนะครับ สวยงามมากนะ ด้วยรูปทรงรูปลาย คือตอนนี้ได้กลิ่นใหม่คุณพี่ รถคันนี้คือผมบอกเลยว่าได้กลิ่นใหม่มากๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้คุณพี่ดู นี่ หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆนะคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 50,000 นะครับผมไมล์ 50,000 นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็จอกลางตัวนี้นะผมเป็นระบบทัชสกรีนมาพร้อมแล้วนะครับผมเลือกภาษาต่างๆได้หมดเลยเลือกตัวนี้มีตัว Navigator ให้ด้วยนะระบบนำทางมาให้พร้อมเลยนะสำหรับตัวนี้คอนโซลด้านหน้าคุณพี่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ นี่ปรับเป็นระบบนี่ เป็นออโต้ได้ด้วยนะครับผม สวยงามส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมจะหนักจัดเต็มเลยหัวเกียร์จะเป็นแบบนี้คุณพี่ ไม่มีลอกไม่มีด้านนะครับผมตัวนี้แบบใหม่ๆเลยนะครับผมเบรกมือจะยังได้เป็นแบบดึงอยู่นะครับผมส่วนช่องเก็บของด้านล่างนี้ก็ กว้างขวางแน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะผมถุงลมนิรภัยนะจะได้มาประมาณ2ใบเลย คู่หน้า2ใบนะครับผมสวยๆงามๆนะระบบความปลอดภัยต่างๆมีให้ครบเลยนะแล้วก็กำลังเครื่องเขาคุณพี่นะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะผมสำหรับ Isuzu D-Max นะครับผม แล้วก็เบาะคู่หน้าตัวนี้นะผมจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเลย นี่เบาะหนังดีไซน์สวยๆงามๆแบบนี้เดินได้สีขาวแบบนี้คุณพี่ ดูเลยนะครับโอ้โหสวยงามนะตัวนี้ปรับไฟฟ้าแบบนี่ ปรับเลื่อนหน้านะผมแล้วก็จะปรับเป็นตัวเอนลงมาได้นะครับผมสวยงามจริงนะตัวนี้ด้านข้างแผ่นเพจนี่ ตัว เสาบีแผ่นเพจต่างๆนะผมตัวติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่เหมือนเดิมของเดิมโรงงานเลยคุณพี่โอ้โหใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่ากริบ ตอบโจทย์แน่นอนนะคุณพี่นะ แต่ก็ด้านหลังตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะ ตัวนี้มีแอร์หลังให้พร้อมนะครับผมแอร์หลังมีให้พร้อมนี่สวยงามเลย สะดวกสบายแน่นอนคุณพี่ถ้าใครมีครอบครัวนะผม นี่สวยงามนะผมกระบะ4ประตู คือห้องโดยสารด้านหลังคือถ้าแบบเนี่ยขยับเบาะด้านหน้าขึ้นไปก็ตอบโจทย์เลยกว้างขวางแน่นอนนะผมคือ นี่ขาไม่ติดหัวไม่ติดแน่นอนนะคนส่วนสูงประมาณ180ก็นั่งได้คุณพี่ขับได้สบายเลยสำหรับกระบะ4ประตูตัวนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะผมราคาอยู่ที่ 729,000 เท่านั้นเลยผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูด้านห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมคุณพี่นี่ตอนนี้ผมสตาร์ทรถได้ชมนะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับผมตัวนี้นะเครื่องยนต์นะผมจะเป็นตัว Isuzu DDI นะผมนี่ด้วยกำลังเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะผมด้วยกำลัง 150 แรงม้าคุณพี่ใช้งานได้ยาวๆนะผมแล้วก็เดินทางไกลสะดวกสบายแน่นอนนะผมตัวนี้นี่เลยคุณพี่การเก็บงานเดิมโรงงานมาให้ครบแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ อาจจะมีการแต้มสีนิดๆหน่อยๆนะคุณพี่นะนี่มันเป็นแต้มสีตัว QC นะครับผม QC ยังอยู่คุณพี่ใช้งานน้อยด้วยนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้ผมดูให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นตัวใหม่ลูกใหม่เลยนะครับผม ตัวนี่คุณพี่ดูเห็นไหมนี่นะ แผ่นเพจนะผมอยู่ตรงนี้อยู่ครบเลยนะ บ่งบอกเลขตัวถังต่างๆมีให้ครบเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมแน่นอนนะครับ เดิมแน่นอนนะตัวนี่ ด้านหน้านะผมไล่มาเลยนะ ตัวน็อตต่างๆนะผมด้านหน้านี้เม็ดอาร์คนะผมตัวรู นะรูกลมของตัวคานด้านหน้าหม้อน้ำคุณพี่ตัวน็อตต่างๆ อยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลย บอกเลยว่าคันนี้เดิมแน่นอนนะครับ เดิมแน่นอนนะตัวนี่ตัวน็อตต่างๆ อยู่หมดอยู่ครบเลย ไม่มีขยับไม่มีพ่นสีนะครับ นี่ แล้วก็นี่คุณพี่ดูนะ ด้านบน ขึ้นไปเลยนะ ด้านบนสวยงามนะครับ รูระบายอากาศต่างๆ ซีลกาวต่างๆ ตัวสีต่างๆ รูกลมต่างๆ โอ้โห กริบเลยคุณพี่นี่ตัวน็อตด้านบนนี้ก็คือสวยงามมากนะครับ ตัวซีลกาวนะ ซีลกาวตะเข็บต่างๆ อยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลย คันนี้สวยกริบเลยพี่ สวยกริบจริงๆนะ และคันนี้คือ อีซูซุนะครับผมตัวสีกระบะ4ประตูยกสูง Highlander 1.9 ZE นะ ปี 2022 เลขไมล์อยู่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะผมราคาตั้งขายของเพชรยนต์อยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 เท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 นะผมใครอยากผ่อนระยะสั้น 4 ปี เริ่มต้นให้นะคุณพี่นะ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมต้อนรับวันแม่นะผมยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผม ใครสนใจอยากออกรถอยากจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้คุณพี่ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะผมบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยมีให้อยู่แล้วนะสำหรับเพชรยนต์ แล้วก็รถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม ใครสนใจคันนี้ติดต่อผมได้ที่เบอร์นะ 0886513730 แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยนะผม ใครตอนนี้ดูจบแล้วนะผมสนใจคันนี้อยากได้คันนี้จริงหยิบมือถือขึ้นมาคุณพี่ โทรเบอร์ด้านล่างโทรจองหาน้องโอตอนนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบริการจัดไฟแนนซ์หรือว่าบริการดูแลทุกท่านทุกอย่างอย่างแน่นอนนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ